ทั้งหมดก็สามร้อยหกสิบบาทค่ะ
ฮะ สามร้อยหกสิบบาทเหรอคะ
Lovely Kids Thailand
ส้มสองลังนะครับเจ๊
จ้า ขอบคุณมากจ้ะ เดี๋ยวตอนเย็นฉันโอนเงินให้นะ
โอเคครับเจ๊ผมไปละ
วันนี้ส้มสวยจริงๆเลย ส้มจ้า ส้มยี่สิบบาทค่ะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย หวานมากด้วย หมดแล้วหมดเลยนะ ส้มมันหวานค่ะ ส้มยี่สิบบาท หวานๆทั้งนั้นเลย ดูก่อนได้นะ
พี่เฟิร์นส้มโลละยี่สิบบาทเองอะ
ถูกจังเลยอะซื้อไปฝากยายหน่อยดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะพี่เฟิร์น
เลือกได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ
หวานทุกลูกเลยนะคะ
โอ้ยผิวสวยๆทั้งนั้นเลยอะ
ชิมได้นะคะ นี่ค่ะลองชิมดู
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างโฟม
หวานจริงๆด้วยค่ะพี่เฟิร์น ลองชิมสิคะ
หืมหวานจริงๆด้วยอะโฟม
เราซื้อไปฝากยายสักสามโลดีไหมคะพี่เฟิร์น
อืมดีเหมือนกันนะ มามามาช่วยกันเลือกต่อดีกว่า
หมดแล้วหมดเลยนะคะ พอดีวันนี้รับมาน้อย ถ้าลูกค้าติดใจวันหน้าแวะมาอุดหนุนได้นะคะ สามโลพอดีนะคะ นี่ค่ะ
อ่ะโฟมถือก่อน
ทั้งหมดก็สามร้อยหกสิบบาทค่ะ
ฮะ สามร้อยหกสิบบาทเหรอคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
แต่ว่าหน้าร้านมันเขียนว่าส้มยี่สิบบาทนะคะ
นั่นสิคะ
อ๋อ นั่นมันชื่อร้านค่ะ นี่ค่ะ กิโลละร้อยยี่สิบ
นี่คุณคิดจะโกงพวกเราเหรอคะ
งั้นพวกเราไม่เอาแล้วดีกว่าค่ะ
ไม่รับคืนนะคะ ก็พวกคุณบีบจนช้ำหมดแล้ว จะเอามาขายใหม่ได้ยังไง
แต่พวกเราไม่รู้ราคานะคะ ถ้าพวกเรารู้คงไม่เอาหรอกค่ะ
อย่ามาหัวหมอกับฉันนะ ลูกค้าแบบเนี้ย ฉันเจอมาเยอะละ นี่ทุกคนมาดูนี่แล้ว เขาซื้อแล้วเขาไม่จ่ายตังค์ มาดูแล้วแล้วลูกค้านิสัยเสีย ซื้อไม่จ่าย
พี่เฟิร์นจ่ายเขาไปเถอะค่ะ
นี่ค่ะ
ก็แค่เนี้ยจะทำให้มันวุ่นวายทำไม
คุณหลอกลวงลูกค้าแบบนี้ ระวังสักวันจะไม่มีลูกค้านะคะ ไปเถอะโฟม ถือว่าทำบุญ
ถือว่าทำบุญ ขายได้ราคาดีแบบนี้ ฉันก็คงมีเงินไปใช้หนี้กับเขาสักที ส้มจ้า ส้มยี่สิบบาทจ้า หวานๆทั้งนั้นเลยจ้า
ส้มน่ากินจังเลยอ่ะ ส้มยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเองอ่ะ ถูกมากเลย ซื้อไปทำบุญดีกว่า
ส้มจ้า ส้มยี่สิบบาท หมดแล้วหมดเลยนะคะ วันนี้พอดีรับมาน้อย
ส้มสายน้ำผึ้งผิวดีๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ยี่สิบบาทเองเหรอคะ
อ๋อ ราคาตามป้ายเลยค่ะ
โหย ดีจังเลยอ่ะ
เลือกได้เลยนะคะ นี่ค่ะถุง
ขอบคุณค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ
ทั้งหมดสองโลนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบค่ะ
สองร้อยสี่สิบได้ไงคะ ไหนบอกราคาตามป้ายไงคะ
ก็นี่ไงคะ ราคาตามป้าย โลละร้อยยี่สิบ
นี่คุณเอาป้ายไปซ่อนอย่างนั้นใครจะเห็นล่ะคะ งั้นฉันไม่เอาแล้วค่ะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ ซื้อแล้วไม่รับคืนนะคะ คุณบีบจนช้ำหมดแล้ว จะให้เอามาขายต่อได้ยังไง
นี่คุณหลอกกันแบบนี้เลยเหรอ
ไม่ได้หลอกนะคะ แต่งตัวก็ดี เงินแค่เนี้ยไม่มีจ่ายเหรอ ทุกคนมาดูนี่แล้ว แต่งตัวก็ดี แต่ไม่มีเงินจ่ายค่าส้ม ทุกคนมาดูแล้ว
ตะโกนไปเถอะ คิดว่าฉันจะกลัวเหรอ เงินน่ะ ฉันมีค่ะ แต่ฉันไม่อยากเอามาจ่ายให้คนแบบคุณ ทั้งขี้โกง หลอกลวง ไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
พูดไปเถอะ คำพวกเนี้ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ไม่ได้เหรอคะ งั้นคุณก็เชิญ เก็บของออกไปจากที่ของฉัน
เธอพูดอะไรของเธอ มีสิทธิ์อะไร มาไล่ที่ฉัน
เพราะฉันคือลูกเจ๊ปา เจ้าของที่ที่เธอขายอยู่นี่ล่ะ
ฮะ ลูกเจ๊ปา เจ้าของที่ เออเอองั้นเอาไปเลยนะคะ หนู หนูไม่เอาตังค่ะ
ฉันไม่เอาหรอก รีบเก็บของให้เรียบร้อยเลยนะ ก่อนที่ฉันจะส่งคนมาลือร้านเธอ
โอ๊ย ฉันจะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้เนี่ย ไม่น่าโลภมากเลย โอ๊ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand